ครับสวัสดีครับพี่สมาชิกร้านยีนลีวายนะครับ วันนี้ทางร้านก็จะมาเปิดกระสอบลูกนี้ ทางร้านไม่เคยเปิดเลยนะลูกนี้แสนสองนะครับ นี่ ครับเป็นงานคัดหัวนะครับ เป็นงาน นี่เอวขายเลยนะก็ตัวแรกก็อเมริกาไปแล้วนะครับ ตัวแรกเป็นงานอเมริกา นะครับ นี่เป็นงานอเมริกาตัวแรก อย่างนี้เลยนะครับผ้าเต็มๆนะครับ โอ้อเมริกาอีกแล้วตัวนี้นะครับ สองตัวแล้วอเมริกา นะครับ ตัวนี้งานอเมริกาแล้วเอลสามสิบ นะครับ เข้มๆเลย นี่โอ้ตัวนี้ ดี วาย Premium Big E นะครับตัวนี้ Big E นี่นะครับเห็นไหม ป้ายหนัง เมกาอีกแล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เอล สามสิบ ตัวนี้ผ้าขึ้นขน ตัวนี้ก็เมกานะ ผ้าขึ้นขนเลย นะครับ ซูมเข้ามาที่ป้าย ผ้าขึ้นขนนะตัวนี้ เป็นงานเมกา เดี๋ยว สวยสวย ผ้าขึ้นขนเลยตัวนี้ นี่ก็เมกาอีกแล้ว นะครับ ตัวนี้ ห้าศูนย์หนึ่ง อาร์ งานเมกา ยู เอส เอ นี่ก็งานเมกานะครับ โอ้ เอล ยี่สิบเก้า ตัวนี้เข้มๆเลย Big E นะครับ ตัวนี้ ห้าศูนย์หนึ่ง ป้ายหนัง
เห็นครับ
Big E นะตัวนี้ Big E
สีดำ
นี่สวยมากนะ อันนี้กระสอบละแสนสองนะ เปิดมาพี่ พี เอฟ ซี นะครับ แดงไหมไม่แดงนะยังไม่เจอแดงเจอ Big E เมกา ตัวนี้ เอล สามสี่ นะ เอล สามสี่ สวยมาก ตัวนี้กระดุมแปลกมากนะ ไม่เคยเจอ ห้าศูนย์หนึ่ง อาร์
โอ้ย
เดี๋ยว ไทเอส Big E พรีเมียมนะตัวนี้ พรีเมียมนะครับ
สามสอง
ย้ำแสกดำ อ๋อไชน่าตัวนี้เป็นไชน่า นะครับ สวยมากกระสอบนี้ ตัวนี้นี่ใครจองก็จองนะเพราะขายมาเป็น หมื่นหมื่นตัวแสนแสนตัวแล้วก็ ยังไม่เคยเจอเลยกระดุมนี้ ผ้าทรายเมกาอีกแล้วกระสอบนี้เมกาแบบเยอะมาก
เดทสามสอง
อเมริกาไปเกิงกระสอบ
ตัวนี้เดทสามสองนะคะ
หมึกแดงนะตัวนี้หมึกแดง มาดู
เอามันไว้ไหนจ๊ะ
ห้าศูนย์หนึ่งหมึกแดงเมกา มาดูรายละเอียด เมกาเมกาตัวนี้เมกา นะครับหมึกแดงก้านดำไหม ไม่ดำนะตัวนี้ก้านไม่ดำ Super Black ห้าศูนย์หนึ่ง งานเมกาดูป้าย ซูมป้ายพี่ๆเห็น เอล สามสาม ตัวนี้งานเมกา ไม่มีตำหนิเลยตัวนี้โอ้โหสวยมาก นี่ผ้าขึ้นขนแล้วนะ ตัวนี้ผ้าขึ้นขนแล้ว ใหม่มาก Super Black งานเมกากระดุมห้าสองสอง นะครับปีเก้าหก ตัวนี้ เอล สามหก อ้าว เอฟ ซี เอล สามหก Super Black เมกาตัวนี้ ผ้าเต็มร้อยนะครับตัวนี้เดิมๆปลายขาเดิม นะครับสนสนใจก็มาตัวนี้ Super Black เอล สามสอง นะครับ แต่เป็นงานเมกา ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ งานเมกา ยี่สิบเก้า สามสิบ ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ไทยเอสสวย
ฮะ
ตัวนี้ไทยเอสค่ะ ป้ายหนัง
ไอเอส
ใช่ ป้ายหนังไทยเอสนะจ๊ะ
Super Black อีกแล้วนะครับผ้าแตกทราย เอล สามสี่
หก
เดี๋ยวทางร้านจะทำการซัก อบ ซักให้อย่างดีนะครับอบแล้วก็ ทำข้อมูลถ่ายรูปฝากพี่ๆติดตามด้วยนะครับทุกช่องทาง ขอบคุณครับ
โอ้ย